สวัสดีครับผม MR.B นะฮะและในวิดีโอนี้ผมจะพาทุกคนไปดูเรื่องราวของเรื่องจริงที่หากไม่มีกล้องบันทึกไว้ก็คงไม่มีใครเชื่อเรื่องเหล่านี้ตอนที่ 30 นะครับซึ่งจะมีเรื่องราวไหนน่าสนใจบ้างเนี่ยเราไปชมพร้อมกันเลยดีกว่านะฮะ สาวจัดส่ง นี่เป็นเรื่องราวที่โคตรตลกเลยนะครับคุณผู้ชมผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยเคยทำแบบนี้และแน่นอนนะครับว่าหญิงสาวคนนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นเช่นเดียวกันนี่มาถึงก็จัดองค์ทรงเครื่องสักหน่อยเพื่อเรียกความมั่นใจหน่อยเด้ นี่เป็นไงล่ะ ตบท้ายด้วยแคะขี้ฟันโดยที่เธอไม่รู้เลยว่ากำลังมีกล้องบันทึกภาพของเธอไว้อยู่และในขณะที่เธอกำลังจัดทรงของเธออยู่นั้นเจ้าของรถก็ลดกระจกลงเท่านั้นแหละครับคุณผู้ชมตุไปละ <laughs> หลุมสู่นรก นี่คือบ่อน้ำปริศนาแห่งเยเมนนะครับคุณผู้ชมที่ไม่เคยได้รับการสำรวจมานับล้านปีแล้วที่ตั้งอยู่ท่ามกลางพื้นที่แห้งแล้งทางตะวันออกของประเทศเยเมนมันคือสิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวที่เรียกกันว่าบ่อน้ำบาเฮามันเป็นหลุมดำขนาดใหญ่กว้างประมาณ 30 เมตรซึ่งผู้คนเชื่อกันว่าหลุมดังกล่าวเนี่ยเป็นพิกัดที่พระเจ้าเกลียดชังมากที่สุดบนโลกหรือหลุมสู่นรกซึ่งบ่อน้ำบาเฮานะครับมีความกว้าง 30 เมตรและลึกลงไปประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ เมตรแต่ความลึกที่กล่าวมานั้นเกิดขึ้นจากการประมาณการล้วนๆนะครับเพราะว่ายังไม่เคยมีนักสำรวจคนไหนสามารถลงไปสำรวจถึงจุดต่ำสุดของบ่อได้เลยและนักวิทยาศาสตร์และนักสำรวจชาวเยเมนได้เผยว่าเมื่อลงลึกเข้าไปในหลุมแล้วเนี่ยออกซิเจนจะต่ำลงพร้อมกับมีกลิ่นเหม็นแปลกๆเล็ดลอดออกมาจากบ่อน้ำและนั่นทำให้ทุกคนนะครับพยายามลงไปสำรวจต้องถูกบังคับให้กลับขึ้นมาเสมอโดยนักสำรวจคนหนึ่งนะครับบอกว่าเราไม่เคยถึงก้นบ่อนี้เลยเพราะมีออกซิเจนเพียงเล็กน้อยและไม่มีการระบายของอากาศส่วนตำนานเล่าว่าบ่อน้ำแห่งบาเฮาแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นที่คุมขังของปีศาจหรือที่คนพื้นเมืองเรียกว่ายินพวกมันถูกสาปไว้ใต้บ่อน้ำซึ่งวันหนึ่งพวกมันจะออกมาพร้อมจุดจบของโลกโดยชาวบ้านแถวนั้นนะครับเลี่ยงที่จะเดินทางไปในพื้นที่บริเวณดังกล่าวเพราะเกรงว่าตนจะต้องพบเจอกับโชคร้าย สุนัขตำรวจสุดเท่และน่าเกรงขาม ว่ากันว่าสุนัขตำรวจเป็นสุนัขที่สุขุมเก่งกาจและมีความน่าเกรงขามที่สุดในบรรดาสุนัขด้วยกันนะครับแต่ภาพลักษณ์เหล่านั้นเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ปรากฏให้เห็นแต่ตอนที่พวกมันกำลังปฏิบัติหน้าที่เท่านั้นพอหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะครับสุนัขตำรวจทั้งหลายก็กลับไปเป็นสัตว์ขี้อ้อนขี้ซุกซนและสร้างเสียงหัวเราะให้กับเราได้เหมือนเดิมและนี่ก็คือเจ้าจารี่นะครับมันเป็นสุนัขตำรวจตัวหนึ่งที่มีบุคลิกในเวลาและนอกเวลาราชการแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงซึ่งเจ้าจารี่นะครับเป็นสุนัขพันธุ์เบลเยียมมาลินอยวัยห้าปีที่ทำหน้าที่ได้ดีมากและมีความเก่งกาจรอบด้านสมกับเป็นตำรวจสุนัขหรือ เค เก้า ที่นอกเวลาราชการมันจะคอยสร้างความสุขและเสียงหัวเราะให้กับทุกคนเสมอ อย่างเช่นเหตุการณ์ล่าสุดนะครับที่โด่งดังไปทั่วโลกออนไลน์เพราะเจ้าจารี่นะครับอยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่รักและดูแลมันเป็นอย่างดี นอกจากจะคอยให้อาหารและที่พักให้กับมันแล้วเนี่ยพวกเขายังคอยใส่ใจดูแลสุขภาพของมัน โดยเฉพาะในช่วงฤดูหนาวนะครับที่ตำรวจอาจจะป่วยได้ง่ายเพราะต้องออกไปปฏิบัติภารกิจนอกสถานที่ และเจ้าหน้าที่นะครับจึงได้ซื้อรองเท้ากันหนาวสำหรับเจ้าตูบมาให้กับเจ้าจารี่ ซึ่งสุนัขบางตัวเนี่ยเมื่อสวมใส่รองเท้าแล้วนะครับก็จะไม่สามารถเดินได้อย่างปกติ และมันก็เกิดขึ้นกับเจ้าจารี่เช่นกัน และทันทีที่เจ้าจารี่นะครับใส่รองเท้ากันหนาวสำหรับสุนัขแล้วเนี่ยมันก็แสดงท่าทีที่แสนแปลกประหลาด โดยการเดินแบบยกเท้าสูงผิดปกติ แถมยังค่อยๆก้าวไปข้างหน้าอย่างช้าๆแบบ slow motion ซะงั้น เรียกเสียงฮือฮาจากคุณตำรวจได้ทั้งสถานีเลยทีเดียวครับคุณผู้ชม ขนาดผมนั่งดูยังขำเลยฮะ ต้นไม้ประหลาด ทุกคนเคยจินตนาการภาพต้นไม้เป็นอย่างอื่นบ้างกันไหมฮะ นี่เป็นภาพต้นไม้แปลกประหลาดที่มีรูปร่างผิดปกติแตกต่างจากต้นไม้ธรรมดาทั่วไป ซึ่งแต่ละต้นนั้นนะครับเห็นแล้วเหมือนกับบางสิ่งบางอย่าง จนเราอดไม่ได้ที่จะจินตนาการ บางต้นก็แปลก บางต้นก็หลอนสุดๆเลยทีเดียว อย่างภาพนี้เนี่ยก็เหมือนกับปีศาจที่หลุดออกมาจากนอกโลกยังไงอย่างนั้นเลยนะครับคุณผู้ชม ภาพนี้ก็เหมือนกับนกฮูกนะครับที่กำลังจ้องตากับเราอยู่ส่วนภาพนี้ก็จินตนาการเอาเองแล้วกันนะครับ หลายคนก็น่าจะรู้กันดีว่ามันเหมือนอะไร ส่วนภาพนี้นะครับเป็นต้นไม้ขนาดใหญ่กับเด็กผู้ชายนะครับที่กำลังพยายามจะโอบกอดต้นไม้นี้อยู่ แต่ดูดีๆแล้วนะครับก็เหมือนกับมีตา มีปาก มีจมูกด้วยนะเนี่ย ส่วนภาพนี้นะครับเป็นต้นไม้ที่ดูแล้วเหมือนกับภาพของหน้านินจาเต่าเลยนะครับคุณผู้ชม ภาพนี้เหมือนกับสัตว์ประหลาดในเทพนิยายเลยนะเนี่ย ดูมีเขาแล้วก็มีหน้านะครับ ส่วนภาพนี้นะครับไม่อยากจะพูดถึงเลย เพราะมันดูเหมือนว่านี่คนนะครับกำลังจะถอนต้นมะพร้าว แต่คิดอีกแง่นึงเนี่ยก็แล้วแต่คนจินตนาการเอาเองแล้วกันนะครับว่ามันเหมือนอะไรกันแน่ ภาพนี้ก็เหมือนกับมังกรนะครับ แต่มันเป็นต้นไม้ที่มีขนาดยาวมาก ไม่ค่อยจะมีกิ่งก้านสาขาสักเท่าไหร่ มันจะยิงตรงขึ้นไปแล้วแลดูเหมือนกับมังกรหรือไม่ก็ตัวหนอนขนาดยักษ์ซะมากกว่านะ ส่วนภาพนี้นะครับดูแล้วเหมือนกับจมูกคนเลย ภาพนี้ก็อืมแม่เรียกได้ว่าถ้าเจอตอนกลางคืนเนี่ยเป็นต้องมีหลอนกันบ้างแหละ ภาพนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับนึกว่าเปรตเจอตอนกลางคืนนี้วิ่งกันป่าราบอะ มาดูภาพนี้สิครับคุณผู้ชมลองจินตนาการดูนะครับผมเองคิดว่ามันเหมือนหัวมังกรมากเลย แต่ดูภาพนี้สิครับคุณผู้ชมนี่เป็นภาพของต้นไม้แปลกประหลาดนะครับดูสิครับมันเหมือนกับสัตว์ประหลาดต้นไม้ในเวลากลางคืนเลยที่เราเห็นในการ์ตูนนะครับดูสิเฮ้ยโคตรเหมือนเลยนะครับเนี่ย ภาพนี้ก็เป็นภาพของต้นไม้ใหญ่นะครับที่ดูลักษณะคล้ายคลึงกับใบหน้าของมนุษย์มากเลยไม่รู้ว่าเป็นภาพตัดต่อหรือเปล่านะครับเนี่ย ส่วนภาพนี้ถ้ามองเป็นภาพสามมิติเนี่ยผมว่ามันดูหลอนๆยังไงไม่รู้นะครับมีตาเยอะแยะเต็มไปหมดเลย นี่ก็เช่นเดียวกันนะครับเป็นโคลนไม้ที่มีลักษณะคล้ายกับใบหน้ามนุษย์เอามากๆแม่เรียกได้ว่าถ้าอยู่ประเทศไทยเนี่ยหน้าคงขาวไปนานละ ภาพนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเป็นต้นไม้ขนาดใหญ่ที่มีลักษณะแตกหน่อออกมาคล้ายกับใบหน้ามนุษย์เอามากๆซึ่งแน่นอนนะครับว่าแต่ละต้นเนี่ยมีความแปลกความลับความซับซ้อนและน่ากลัวมากเลยทีเดียวเพราะธรรมชาติเนี่ยไม่มีข้อจำกัดจริงๆนะครับคุณผู้ชม ไอ้หนุ่มลงทุนเป็นเก้าอี้ เชื่อเลยนะครับว่าสำหรับคนที่เป็นแฟนกันคนรักกันเนี่ยแน่นอนนะครับว่าหลายๆ ครั้งที่ฝ่ายชายจะแสดงความเป็นสุภาพบุรุษให้ฝ่ายหญิงได้เห็นไม่ว่าจะยอมเสียสละทั้งเวลาทรัพย์สินเพื่อดูแลฝ่ายหญิงและในเร็วๆนี้นะครับก็มีคลิปวิดีโอหนึ่งที่กลายเป็นไวรัลในโลกออนไลน์อย่างรวดเร็วซึ่งนั่นก็คือคลิปที่เกิดขึ้นในมหานครนิวยอร์กในประเทศสหรัฐอเมริกาเมื่อมีคนบันทึกภาพของหนุ่มสาวคู่หนึ่งนะครับที่ฝ่ายชายยอมลงทุนทำตัวเองให้กลายเป็นเก้าอี้เพื่อให้แฟนสาวของตนเองเนี่ยได้นั่งพักเหนื่อยพร้อมกับคุยโทรศัพท์ไปอย่างสบายใจเฉิมจนกลายเป็นกระแสไวรัลได้อย่างรวดเร็วและมีชาวเน็ตจำนวนไม่น้อยเลยนะครับได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นซึ่งก็มีทั้งคอมเมนต์ชื่นชมในความน่ารักเป็นคู่ที่น่ารักมากๆเลยแต่ในขณะเดียวกันนะครับก็มีคนที่คิดว่าการกระทำแบบนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นปัญหาให้กับคนที่เดินผ่านไปมานะเพราะทำไมต้องไปทำอยู่ที่ทางเดินแบบนี้ทำไมพวกเขาไม่ย้ายไปนั่งพักข้างทางล่ะซึ่งมันจะเป็นการเกะกะขวางทางเดินของคนอื่นหรือเปล่าแต่บางคอมเมนต์ก็แซวทั้งคู่ว่าไปต่างๆนานาแล้วคุณผู้ชมล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ หนุ่มมะกันหัวร้อน เชื่อไหมครับว่าบางครั้งเนี่ยภาพที่เราเห็นในโลกออนไลน์นะครับมันก็อาจจะไม่ตรงกับความเป็นจริงก็เป็นได้นะเช่นเดียวกับเรื่องราวต่อไปนี้นะครับเมื่อพ่อหนุ่มคนหนึ่งเนี่ยคิดว่าตนเองประมูลซื้อบ้านหรูได้ในราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐได้ในราคาเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสามพัน เหรียญแต่ที่ไหนได้นะครับเป็นพื้นที่หญ้าขึ้นเล็กๆที่อยู่บริเวณหน้าบ้านที่มีมูลค่าเพียงแค่ห้าสิบเหรียญเท่านั้นซึ่งเรื่องของเรื่องนี้ก็คือมีชายหนุ่มคนหนึ่งนะครับได้ทำการประมูลซื้อบ้านในหมู่บ้านสปริงเล็กที่อยู่ในรัฐฟลอริดาที่มีมูลค่าสูงกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน เหรียญในงานประมูลบาเวิร์ดผ่านช่องทางออนไลน์ซึ่งการประมูลดังกล่าวเนี่ยจะเป็นการประมูลที่ดินหรือบ้านที่ถูกยึดเพราะไม่ยอมจ่ายภาษีและนี่ก็คือภาพบ้านที่ปรากฏในเว็บไซต์ประมูลนะครับหลายคนก็อาจจะคิดว่าประมูลทั้งบ้านและที่ดินเลยหรือเปล่าแต่ไปไปมาๆเนี่ยพ่อหนุ่มคนนี้นะครับก็กลายเป็นผู้ชนะในการประมูลด้วยเงินเพียง หนึ่งห มื่นสามพัน เหรียญแต่กลับอนิจจานะครับคุณผู้ชมพอมาทราบทีหลังว่าไอ้ที่ประมูลได้น่ะมันไม่ใช่บ้านทั้งหลังนะแต่เป็นพื้นที่เล็กๆที่อยู่ตรงบริเวณหน้าบ้านที่วงกลมไว้สีแดงนั่นแหละที่มีมูลค่าเพียงแค่ห้าสิบเหรียญเท่านั้นครับโอ้ my god จะทำยังไงล่ะทีนี้จะเอาเงินคืนก็ไม่ได้ละและเจ้าพื้นที่ดังกล่าวนะครับติดอยู่กับทางเท้าที่มีความกว้างราว สามสิบ เซนติเมตรและยาวประมาณ สามสิบ เมตรบนพื้นที่ที่มีแต่หญ้ามีทางเดินเล็กๆเท่านั้นและกล่องไปรษณีย์เก่าๆทำให้พ่อหนุ่มคนนี้นะครับถึงกับฟิวขาดเลยทีเดียวครับงานนี้ออกมาโวยวายว่าภาพที่เว็บเอามาประมูลนั้นมันชวนให้เข้าใจผิดนะซึ่งเขาบอกว่าถ้าผมแค้นมากๆนะผมสามารถตัดโรงจอดรถผ่านไปได้ถึงบ้านเลยเพราะมันคือเขตพื้นที่ของผมแต่ผมทำไมจะต้องทำแบบนั้นด้วยล่ะเพราะมันคือการหลอกลวงชัดๆแต่ทว่าทางด้านเว็บไซต์นะครับก็ออกมาบอกเขาว่าไม่สามารถแก้ไขอะไรได้อีกแล้วและก็ไม่รู้ว่าจะช่วยอย่างไรดีเพราะการซื้อขายได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและแน่นอนนะครับว่าชายหนุ่มก็ยังไม่จบเรื่องแค่นี้และจะทำการฟ้องร้องจนถึงที่สุดและนั่นแหละครับคุณผู้ชมจะซื้ออะไรเนี่ยก็ดูดีๆหน่อยละกันนะฮะจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อ เหมียวจรจัดสภาพผ้าขี้ริ้ว และสำหรับเรื่องราวนี้นะครับเกิดขึ้นกับนูฮามิซาหญิงสาววัย สามสิบนะครับผู้รักสัตว์รายหนึ่งนะครับจากเมืองกูชิงในประเทศมาเลเซียและวันหนึ่งนะครับเมื่อเดือนพฤษภาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่ผ่านมานั้นเธอบังเอิญได้ไปเจอแมวจรจัดตัวหนึ่งข้างถนนที่อยู่บริเวณใกล้ๆบ้านของเธอโดยแมวตัวนี้นะครับถูกทอดทิ้งในสภาพน่าเวทนามากมันมีอาการป่วยร่อแร่เต็มทีรวมไปถึงมีบาดแผลติดเชื้อเต็มตัวและมีกลิ่นเหม็นมากมันแทบจะไม่ใช่แมวแล้วมันเหมือนกับเป็นผ้าขี้ริ้วที่เดินได้ด้วยซ้ำจนเวลาผ่านไปหนึ่งปีกว่านะครับการตัดสินใจของเธอเนี่ยได้เปลี่ยนชะตากรรมของลูกแมวตัวนี้ไปตลอดชีวิตซึ่งเธอใช้เวลาเกลี้ยกล่อมลูกแมวให้คลายความหวาดกลัวให้มันเข้าไปอยู่ในกล่องกระดาษและหลังจากนั้นเนี่ยก็พามันกลับไปที่บ้านขอคำปรึกษาจากสัตวแพทย์ก่อนที่จะพามันเข้าไปตรวจรักษาที่คลินิกสัตว์ซึ่งเจ้าเหมียวที่น่าสงสารเธอก็ได้ตั้งชื่อใหม่ให้มันว่าเหมยเหมยมันถูกพาไปรักษาการป่วยอยู่ สี่ถึงห้า ครั้งใช้เวลาประมาณห้าเดือนจนสภาพร่างกายของมันเนี่ยค่อยๆเริ่มดีขึ้นจากผิวหนังติดเชื้อจนเห็นเป็นเนื้อสีแดงเริ่มมีขนอ่อนๆขึ้นมาเรื่อยๆและในปัจจุบันนี้นะครับเจ้าเหมยเหมยวัยสามปีมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงและที่เห็นได้ชัดก็คือรูปโฉมภายนอกของมันนะครับได้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงมีขนที่ฟูฟ่องขาวนวลเผยความงามแท้จริงที่ซ่อนอยู่ออกมาซึ่งก็นับได้ว่าเป็นของขวัญล้ำค่าของผู้ที่ช่วยเหลือชีวิตมันเลยก็ว่าได้นะครับ งูเหลือมโดนเข็มเม่นปัก ส่วนเรื่องราวสุดท้ายนี้นะครับคุณผู้ชมเว็บไซต์ Daily Mail ได้เผยแพร่คลิปวิดีโองูเหลือมตัวหนึ่งที่มันพยายามจะกินเม่นแต่เม่นก็สู้สุดชีวิตเลยนะครับเลยซัดขนเข้าใส่จนเข็มปักเต็มตัวงูอย่างที่เห็น ซึ่งคลิปวิดีโอนี้นะครับถูกบันทึกได้โดยชาวบราซิลคนหนึ่งที่เดินผ่านมาพบงูเหลือมดิ้นทุรนทุรายอยู่ขณะที่สุนัขของผู้บันทึกวิดีโอเนี่ยก็เห่าอย่างไม่ลดละเลยและด้วยอาการบาดเจ็บจากขนเม่นหลังจากที่เจ้างูตัวนี้พยายามจะกินเหยื่อแต่ก็พยายามขดตัวขู่สุนัขของผู้บันทึกภาพและหลังจากวิดีโอนี้ได้เผยแพร่ออกไปเนี่ยก็มีชาวเน็ตที่เข้ามาชมนะครับต่างแสดงความคิดเห็นต่างๆนานาบางคนก็แสดงความสงสารแต่บางคนกลับมองว่ามันเป็นเรื่องตลกโดยมองว่าเนี่ยจะเป็นแฟชั่นใหม่ของงูไปซะงั้นแม่เรียกได้ว่าเม่นนี่อันตรายจริงๆนะครับคุณผู้ชม